นะครับ ของเราติดผนังไอโซวอลนะครับเพื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับท่านที่อยากทำผนังตัว EPS foam นะครับ ตัวหนาตัวนี้ 4 นิ้วนะครับผมตัวอย่างเนี้ย โอ้ใครเอาอันนี้มาวางเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับผม เนี่ยครับคือตัวนี้หนา 4 นิ้วนะครับ เป็นโฟมชนิดแบบไม่ลามไฟนะครับ ก็จะกรุ2ด้านผมมี2สีนะครับ มีขาวขาวกับขาวฟ้าแล้วก็ฟ้าฟ้านะครับ ก็อันนี้ผมจะทำเป็นคลินิกนะครับผมคลินิกทันตแพทย์นะครับผม อาคารหลังนี้นะครับเป็นชั้น2นะครับผมอยู่บ้านดงเข่งนะครับตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ แล้วตัวนี้นะครับผมก็จะมีกั้นห้องนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูวิธีทำนะครับเผื่อเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับท่านที่อยากติดผนังตัวนี้นะสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับผมแล้วก็วิธีการง่ายๆนะครับผมเอาอย่างนี้ ผมมีตัวที่ยังไม่ติดแผ่นให้ดูนะครับผมคืออย่างนี้ผมจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผม ด้านนี้นะครับเรายังไม่ติดแผ่นนะครับผมตัวนี้จะยังไม่ติดแผ่นนะ คือก็จะมีตัว U นะผมตัว U ใส่ข้างนะครับ แล้วก็ข้างบนเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตัว U นะครับว่าเป็นยังไงนะ เนี่ยครับ ตัว U จะเป็นอย่างนี้ตัว U ก็มีขนาด4นิ้วนะครับความกว้างของปีกอีก1นิ้วนะครับลงมานะครับ เนี่ยครับแล้วอีกด้านหนึ่งนะครับต้องเป็นฉากนะครับไม่ใช้ฉากนี้นะ ทำไมถึงข้างหนึ่งไม่ใช้ U นะครับใช้ฉากเพราะไม่งั้นเข้าไม่ได้ข้างล่างนะครับผมด้านพื้น ก็เอาฉากอีกเหมือนกันนะผมแต่ว่าทุกตัวเนี่ยเราจะติดเอาPU นะครับอัดไปก่อนนะครับแล้วค่อยแนบตัวโครงนี้ขึ้นไปติดกับเหล็กนะครับแล้วก็ซีลอีกรอบหนึ่งนะครับซีล2ชั้น3ชั้นเลยนะครับ เนี่ยครับช่างก็จะติดไปอย่างนี้หมดเลยเนี่ย ครับติดไว้ก่อนเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นช่างก็จะไล่ติดแผ่นมานะครับ ติดแผ่นตัวล่างแล้วเราก็ย้ำรีเวทกับฉากจบอีกทีเดี๋ยวจะให้ดูตัวที่เสร็จแล้วนะครับผม <coughs> คือวิธีมันมีเยอะมากนะครับวิธีมีเยอะมากนะครับแล้วแต่เรานะครับผมแต่ว่าอันนี้วิธีของผมนะครับคืออาคารหลังนี้นะครับข้างล่างเนี่ย เป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยนะครับเป็นโครงเหล็ก โครงสร้างเหล็กนะครับผมเสร็จแล้วผมปูด้วยวิว่าบอร์ด24 มิลนะครับตัวนี้นะครับเป็นอาคารชั้น2นะสูงจากพื้นดินมา <coughs> นี่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เรายังไม่เก็บฉากมุมนะครับอันนี้ใส่เสร็จแล้วยังไม่เก็บฉากที่ปิดมุมนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ด้านนอกสีฟ้าด้านในสีฟ้านะครับ เนี่ยครับตัวนี้ยังไม่ได้ติดฉากนะครับผมอันนี้ตัวที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ถ้าตัวที่เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือตัวที่เสร็จแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้ นะครับอย่างที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับคือด้านข้างเป็นตัว U นะผม ด้านบนเป็นตัว U ข้างล่างเป็นฉากนะผมแล้วก็ด้านนี้เป็นฉากเพราะเวลาเก็บเศษใส่แผ่นมันจะง่ายนะผมแต่ว่าอย่าลืมยาพวก ซิลิโคนหรือไม่ PU ดีๆก่อนนะครับผมกันน้ำเข้าจากข้างนอกแต่ว่าเดี๋ยวออกไปซีลอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวนะครับด้านในสีขาวด้านนอกสีฟ้านะครับ ราคานะครับราคาของแผ่นเนี่ยเมตรหนึ่งอยู่ที่ประมาณ500 บาทนะครับแต่มันจะไปแพงพวก ขอบมันนะครับพวกขอบพวกตัวนี้นะครับก็จะแพงเหมือนกันนะครับหนา4 นิ้วนะครับผม อันนี้ผมสั่งซื้อจากกรุงเทพนะครับ พอดีจากปทุมธานีนะครับมาส่งนะ งานติดตั้งนะครับเอาอย่างนี้ผมให้ดูการติดตั้งนะครับวันหนึ่งนะครับ โครงนี่เสร็จหมดแล้วนะครับผมโครงเสร็จหมดแล้วนะครับโครงของตัวไอโซวอลนี่เสร็จหมดแล้ว นี่ครับเมื่อวานช่างติดตั้งแผ่นมาเนี่ย อันนี้เอาแค่แผ่นนะครับ ความสูง290 เซนนะครับผมเนี่ย ตัวนี้ด้านนอกสีฟ้าด้านในสีฟ้าแล้วผมก็จะไปติดอลูมิเนียมคอมโพสิตอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย คือในเรื่องการทำอย่างนี้มันรวดเร็วนะครับแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะประหยัดอยู่คืออย่างนี้ ว่าย แบตจะหมด นะครับคือถ้าเราใช้เป็นการก่ออิฐฉาบปูนนะครับอันนั้นจะหมดเยอะกว่าอยู่นะครับผมเพราะว่ามันต้องเสียค่าก่ออิฐฉาบปูนแล้วก็มาทำทับหลังเสาเอ็นทาสีจับเสียมฉาบทาสีนะครับผมนะยุ่งยากอยู่เอาอย่างนี้พอดีแบตผมจะหมดนะให้ดูง่ายๆนะครับวิธีการติดตั้งเนาะนะครับผมหลังจากที่ดูมาแล้วเอาตัวนี้แผ่นหนา4 นิ้วนะครับผมอันนั้นคือเศษนะครับเศษที่เราตัดนะตัดใส่เมื่อกี้ ทีนี้ จะใช้อะไรบ้างนะครับนี่ครับผมวางไว้บนโฟมให้ดูแล้ว นะครับตัว U จะเป็นอย่างนี้นะครับผมตัว U ลักษณะตัว U ที่ตัดแล้วจะเป็นอย่างนี้ฉากก็เป็นอย่างนี้นะครับแค่นี้เองนะครับอุปกรณ์แล้วก็ PU หรือซิลิโคนไร้กรดนะครับผมนี่ครับ เนี่ย แค่นี้เองนะครับผมก็ติดตั้งได้แล้วง่ายๆนะครับผมนะครับอย่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ตอนแรกนะครับว่า เราติดตัว U ข้างบนติดตัว U ด้านข้างนะครับผมก็คือด้านหนึ่งตัว U อีกด้านหนึ่งเป็นฉากอย่างนี้นะผมเสร็จแล้วก็เอาแผ่นเข้าไปใส่แล้วก็ตัดเศษใส่แล้วก็อัดฉากประกบอีกตัวหนึ่งนะครับด้านนอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับไม่ยากไม่ยากนะครับผม นะ ก็ จริงๆ วันไหนที่ผม เดี๋ยวช่างมาติดนะครับผมอาจจะลงให้ดูแต่จริงๆผมก็ลงในช่อง TikTok ไว้อยู่นะครับผมอ่ะ นี่แหละครับก็ประมาณนี้เนาะเนี่ยครับอุปกรณ์ ตัวนี้เส้นหนึ่งตัว U นะครับ6 เมตรในเส้นหนึ่งประมาณ800 บาทนะครับฉากนี่อยู่ที่ประมาณสักโอ้หลายบาทอยู่เหมือนกันนะตัวฉากในแพงกว่า นะครับผมแผ่นเมตรหนึ่งเมตรประมาณ500 บาทนะครับผมซื้อมันนี้แล้วค่าขนส่งมาที่ผมเนี่ยอยู่ เท่าไหร่ 7,500 ถึง 8,000 นะครับจาก ปทุมธานีมานี้นะครับผมนะ มีหลายแบรนด์นะครับที่ขายอย่างนี้นะครับมี EPS โฟมแผ่น EPS โฟมเนี่ยแบบไม่ลามไฟนะครับชนิดไม่ลามไฟ อันนี้ครับตัวนี้ให้ดูตัวนี้นิดนึงตัวนี้หน้าตาก็คืออีกด้านหนึ่งสีขาว ข้างนอกสีฟ้านะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็มีอย่างห้องนี้ ผมจะทำคลินิกเนาะตรงนี้ก็เป็นฟ้าฟ้าอย่างนี้นะครับผมเนี่ยข้างนอกฟ้าข้างในฟ้า แล้วอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับผมจะติดคือการติดตั้งผนังแบบนี้มันรวดเร็วนะครับมันใช้เวลาน้อยนะครับผม โอเคนะครับผมเผื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องผนังไอโซวอลนะครับ ศึกษาข้อมูลได้เองตาม ช่องต่างๆนะครับ ทางโซเชียลนะครับ ทาง YouTube Facebook ก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าท่านไหน นะครับ ที่อยู่อุดรอยากดูวิธีการติดตั้งเหมือนผมเนี่ยมาดูได้นะครับ หน้างานอยู่ บ้านดงเค็งนะผมตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ